สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเร็ว เอ้ย มาช้า <laughs> กว่าเวลานิดหน่อยนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับไม้เลื้อยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วนะคะ อาจจะอยู่ในแบบประมาณนี้เนี่ยนะคะ หรือจะเป็นไซส์แบบนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ก่อนนะคะ หรือจะเห็นเวลาขายก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ อาจจะเห็นขายในใบลักษณะประมาณที่เห็นในภาพเนี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ น้องนะคะสามารถแบบฉีกได้มากกว่านี้อีกนะคะ ซึ่งตัวในภาพนะคะ แล้วก็ตัวที่อยู่ตรงนี้นะคะ คือ Amydrium Medium Variegated นะคะ หรือถ้าจริงๆแล้วเราก็น่าจะเรียกว่า Amydrium Medium ด่างนะคะ หลายๆคนจะเรียกว่ามือเสือด่างนะคะ ซึ่งวันนี้นะเราจะพามาดูกันว่า เจ้าตัวนี้ที่เป็น Amydrium Medium นะคะ กับมือเสือจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นคนละตัวกันนะคะ อุ้ยโดนหลุด <laughs> นะคะ ใบแฉกๆเล็กๆแบบนี้นะคะ คือมือเสือนะคะ ส่วนตัวนี้คือ Amydrium Medium ด่างนะคะ จริงๆเจ้ามือเสือนะคะ มีตัวด่างด้วยนะคะ แต่ว่าจะราคาสูงกว่า ถ้าเทียบกับ สมัยแรกเริ่มเดิมทีเลยอะ ตัวมือเสือด่างนะคะ จะ เป็นแบบหลักหมื่นไปเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้นะคะ ราคาก็อยู่แบบพันหลักพันนะคะ ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ แต่เจ้าตัวนี้นะคะ ไม่ใช่มือเสือด่างนะคะ แต่เป็นตัว Amydrium Medium ด่างนะคะ ทีนี้การตัดวางข้อของเขานะคะ หรือว่า สีของเขานะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ อันเนี้ยอาจจะสีอาจจะไม่ค่อย สีสวยสักเท่าไหร่นะคะ แต่เวลาตัดวางข้อไปแล้วใช้ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ บางทีเขาก็แบบสุ่มๆออกมาก็เป็นสีประมาณนี้ได้นะคะ ตัวนี้ จะต่างจากมือเสือยังไงนะคะ ดูลักษณะก่อนนะคะ ใบเจ้าตัวนี้ Amydrium ด่างเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบขยุกขยุยเหมือนมะระอะค่ะ แบบใบจะเป็นคลื่นคลื่นเลยนะคะ ยับยับเลย ใครมีเดลี่โดมิโนแล้วนะคะ ลักษณะความขรุขระของใบคือแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้คือ Amydrium Medium ด่างนะคะ ส่วนมือเสือนะคะ คือตัวนี้นั้น เขาจะมีร่องลึกนะคะ แต่ใบเขาจะเรียบนะคะ ถ้าจะสัมผัสดูก็คือมันจะเป็นแค่ตามร่องเฉยๆที่จะมีความที่แบบ รู้สึกว่ามีร่องเฉยๆแต่ใบเขาจะไม่ยับยุยี่นะคะ เวลาสัมผัสนะคะ จะไม่มีความขรุขระนะคะ แล้วตอนเด็กๆน่ะ เจ้าตัวมือเสือก็แค่แบบเป็นประมาณนี้ค่ะ คือ จะไม่มีความอ้วนเลยเหี่ยวๆแบบนี้ ส่วนเจ้าน้องคนนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีความแบบ อ้วนๆกลมๆดิกๆหน่อยนะคะ แต่ความสวยนะคะ ก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะคะ เพราะเจ้าตัวมือเสือเนี่ยนะคะ ใหญ่ได้แบบคุมครึ่งตัวเลยนะคะ แบบถ้าเอาไปขึ้นต้นไม้ใหญ่ๆค่ะ คือได้หลักได้ความสูงเพราะ เขาไต่ขึ้นความสูง ได้ ใช่ไหมนะ ได้ที่ของเขาแล้วค่ะ ใบครึ่งตัวเราเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวมือเสือ ส่วน เจ้าตัว Amydrium นะคะ ใบก็จะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะแต่ทรงเขาจะไม่เหี่ยวนะ จะเป็นแบบนี้นี่พามาทำความเข้าใจกันนะคะ ใครอยู่บ้างคะ ใครอยู่บ้างเอ่ย มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ ว่าที่บ้านนะคะ เลี้ยงตัวไหนไว้บ้างนะคะ หรือว่า ทุกคน เรียกเจ้าตัวนี้ว่ามือเสือหรือเปล่านะคะ มือเสือด่างหรือเปล่านะคะ สำหรับไฟนะคะมีเจ้าตัว Amydrium Medium นะคะ คือตัวนี้ด่างประมาณนี้นะคะ ขายนะคะ กระถางนี้ สี ไฟมันแวบมากเลย กระถางนี้นะคะ ไฟขายนะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะ เป็นวางข้อมาแหละนะคะ ไฟวางข้อใบแม่ทิ้งไปแล้ว แต่ว่าเขาก็กำลังจะแบบว่าโตไปเรื่อยๆนะคะ กระถางนี้สีแบบนี้นะคะ อยู่ที่ราคา400 บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ สีแบบนี้นะคะ คือถ้า สีขาวเยอะๆนะคะ บางทีก็โตช้า แต่ว่าสีประมาณนี้กำลังพอดี แต่บางทีมันก็จะแบบบางต้นมันก็จะเขียวไปเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโตไวกว่า แต่ว่าไม่ได้สีแค่ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าสีเนี้ยกำลังสวย เดี๋ยวจะที่เห็นในภาพเนี่ยก็คือของที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะเอาอีกภาพหนึ่งให้ดูนะคะ นะคะ ภาพที่ เป็นต้นประมาณนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คิดว่าตัวเนี้ยค่ะ ก็จะออกไปลักษณะ อย่างเนี้ยแหละ เพราะว่าเนี่ยก็คือพ่อกับแม่เขาก็คือเป็นตัดมาจากพวกนี้นะคะ ก็ได้จะสีประมาณนี้ นะคะ เห็นมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะออกค่อนข้างที่จะเหลืองกว่านะคะไฟมีอยู่นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาดู ไม่ค่อยรู้เรื่องหมายถึงฟังไม่รู้เรื่องเหรอคะหรือยังไงคะหรือว่าไม่ค่อยรู้จักต้นนี้ ต้นนี้จริงๆแล้วค่ะเราจะเห็นขายจะเป็นลักษณะแบบนี้ซะมากกว่านะคะน้อยน้อยมากที่จะมีคนเอาไซส์ประมาณนี้ค่ะมาขายแต่จริงๆแล้วอ่ะน้องไม่ได้แบบว่าช้าสักเท่าไหร่นะคะถ้ามีแบบ ถ้าเลี้ยงเรื่อยๆมีเสาให้เรื่อยๆค่ะน้องก็จะฉีกไวอยู่แต่น้องจะอยู่ในรูปขวามือค่ะค่อนข้างนานหมายถึงว่าจะอยู่ไซส์ในขวามือค่ะที่ไม่ค่อยแปลงร่างอาจจะอยู่ในไซส์นั้นนานๆหน่อยนะคะจากเจ้าตัวเนี้ยไปไซส์เนี้ย แป๊บเดียวแต่จะค้างอยู่ไซส์เนี้ยนานกว่าจะได้เป็นไซส์นี้ก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะคะ อ๋อไม่ค่อยทราบเรื่องต้นไม้ ค่อยๆมา ย้อนดูคลิปเก่าไฟก็ได้นะคะมีต้นไม้ <laughs> ทั้งช่องเลยนะคะ ค่อยๆอ่านไปดูคลิปไปนะคะมันจะอยู่ใน playlist แบบ มือใหม่เลี้ยงต้นไม้อะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีแบบตั้งแต่ Syngonium นะคะฟิโลมอนนะคะได้หมดเลยนะคะโอเค เดี๋ยวจะพามาดูมือเสือนะคะ ตอนนี้ราคาของมือเสือนะคะที่เป็นมือเสือด่างจะอยู่ในราคาแบบหลักพันนะคะซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะคนละแบบกันเลยนะคะเมื่อก่อนมือเสือจะอยู่เป็นราคาแบบ เป็นหมื่นอะหลายหมื่นนะคะ โอเค ค่ะนี่คือมือเสือนะคะ นี่คือมือเสือนะคะซึ่งมือเสือด่างก็จะเป็นอย่างนี้แหละแค่มีสีด่างก็คืออาจจะก็เป็นสีขาวสีเหลืองนัวๆกันไปอยู่ตรงนี้นะคะก็ ต้องเป็นอย่างนี้คือ เหี่ยวๆแบบนี้นะคะไม่ใช่แบบนี้นะ โอเคใครที่มีเจ้าตัว Amydrium Medium ด่างแล้วนะคะก็ลองไปหาซื้อมือเสือด่างนะคะดูนะคะ จะอยู่ที่ราคาวางข้อนะคะก็จะอยู่หลักพันนะคะไม้ยอดก็แพงขึ้นไปอีกนะคะอย่างที่บอกนะคะวางข้อนะคะเวลาเกิดใบใหม่อ่ะมันก็จะเป็นใบแบบว่าเริ่มต้นตั้งต้นเพราะไอ้ตัวเนี้ยไฟวางข้อจากไม้ที่เป็น ไซส์นี้นะคะเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยไฟวางข้อจากไซส์ประมาณนี้เห็นไหมคะเขาก็เริ่มสตาร์ทใหม่ที่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม้วางข้อมันก็เลยค่อนข้างที่จะราคาถูกกว่าไม้ยอดแต่แบบเนี้ยมันวางข้อก็จริงแต่มันหลายใบแล้วค่ะคือเขาก็กำลังเจริญเติบโตขึ้นมันก็เดี๋ยวสักพักก็เป็นไม้ยอดแล้วประมาณนี้นะคะก็เลือกกันเอานะแต่ว่าถ้าช่วงนี้ซื้อไม้ยอดได้ราคาไม่ได้แบบว่ารุนแรงมากนักก็ซื้อไม้ยอดได้นะคะส่วนมือเสือไม้ยอดก็ ยังไม่ถึง 5,000 นะคะอยู่อาจจะอยู่ 3,000 4,000 แล้วแต่ที่นะคะแต่ว่าก็ค่อนข้างหายากนะคะลืมนะคะถ้ามือเสือด่างก็ต้องเป็นอย่างด้านซ้ายนะคะส่วนตัวขวามือคือ Amydrium Medium ด่างนะคะ โอเค ตอนนี้9นาทีแล้วนะคะ ขอถามค่ะ อีกประมาณ10กว่าคนนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์นะคะ วันนี้จะมีให้ร่วมสนุกนะคะ ก็คือจริงๆแล้วจะมีร่วมสนุกทุกวันเลยนะคะแล้วก็จะมาให้ความรู้ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้เรียกว่าให้ความรู้เรียกว่านะ แชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใครอยู่มาถึงตลอดจนจบคลิปเนี่ยก็จะได้ร่วมเล่นเกมกัน โอเค คำถามค่ะก็คืออยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ ถามว่า ตัว Amydrium Medium ด่างนะคะ กับตัวมือเสือด่างนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ที่เขาแตกต่างกันเราสังเกตได้จากตรงไหนบ้างนะคะ ขอ2ข้อค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างมือเสือนะคะ กับตัว Amydrium Medium นะคะ แตกต่างกันตรงไหนบ้างคะ มี2ข้อนะคะ คือให้เขียนสัก2ข้ออยู่ในบรรทัดเดียวกันไปเลยนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเอาของรางวัลก่อนนะคะ ของรางวัล หาก่อนค่ะ ค่าจัดส่งนะคะของรางวัลนะคะ ถ้าไม่มียอด ช้อปปิ้งนะคะ ก็ขอค่าจัดส่ง60 บาทนะคะ เป็นตัวไหนดี อันไหนดีนะ มีคนตอบหรือยังเอ่ย ฝากดูหน่อยนะคะ โอเค เจอแล้วของรางวัล ไม่มีคนตอบเลยอะคะเนี่ย <laughs> วันของรางวัลคือใบเลื่อยสีทองนะคะ ตัวนี้เป็นใบเลื่อยสีทองนะคะ ใครมีใบเลื่อยเขียวใบเลื่อยด่างแล้วก็ต้องมีใบเลื่อยสีทองนะคะอันนี้ยังเด็กอยู่นะคะ พอมาจากไม้เนื้อเยื่อนะคะ ถ้าเขาโตแล้วเขาก็จะเป็นหยัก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 ขึ้นนะคะ ก็เหมือนใบเลื่อยเลยนะคะ โอเคคำถามนะคะ ใครอยู่นะคะ ถามว่าระหว่างมือเสือนะคะ กับ Amydrium Medium นะคะ เขามีข้อแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ ถ้าใครทราบก็ตอบได้เลยนะคะ ส่วนนี้คือ ของรางวัลค่ะ โอเค หรือว่าใครจะมาตอบย้อนหลังได้นะคะ ไปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะคะ คนแรกนะคะที่คอมเมนต์ ก็ ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะคะ โอ้ลืมว่าต้องให้ไลน์นี่นา นะคะอ่ะไลน์อยู่ข้างล่างนะคะ สำหรับใครนะคะที่ตอบได้นะคะว่ามือเสือนะคะกับ Amydrium Medium นะคะ ต่างกันตรงไหนก็ add ไลน์นะคะมาได้เลย แต่ให้ไม่ตอบใน คลิปก่อนนะคะ ตอบใต้คลิปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย add ไลน์มานะคะ แคปมาให้ด้วยนะว่าตัวเองตอบคนแรกนะคะ โอเค วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ก็พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เวลาประมาณ 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ อะไรนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ